สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงมดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิเป็นฟังลาวไทยแล้วก็ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะพบพ่อกันนี่ก็พี่น้องกับซ่องพ่อน้องน้ำโซกพี่น้องกับบรรยากาศยามเช้า
ลูกชายไปนะลูกชายไปนะ
โซกโซกโซก
ไม่เข้าที่นั่น
พ่อกันอยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ที่โตก็ไปอยู่น้ำ
ช่วงนี้ นานะฮะต้องนาเกี่ยวเข่าพี่น้อง
อยู่น้ำพ่อใหญ่ร่อยปะ
มือใดก็เกี่ยวตะเขาเกี่ยวตะเขาเกี่ยวเขารับจ้างมือนี้พี่น้องเอ้ย
วันละมือ
วันละมือมือละวันพี่น้อง อืม
โชคดีกับวันละสองมือ
นี่ ขันโชคดีวันละสองมือตายมันไม้คนในวันละสองมือ
อะไรเฮ้ยเบิ่งเก็ดเข่าจากเบิ่ง
อะอะ ถูหญ้านี่ถูหญ้านี่ไปพี่พี่ถูหญ้าเดี๋ยวครับแนมชอบ ลูกชายตัดผมใหม่พี่น้องเอ้ย ส่งนี่แพงขี้ดื้อกว่าเก่าผู้แล่นม้วนอะไรรอตามหนทาง ถูหญ้าถูหญ้าไอ้จอยอย่าปงด้วยนะคะนานะ เกี่ยวเขาซอยแม่ม่านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ บ่ได้รับจ้างมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เงินดอกมื้อนี้สิจ้างอยู่บ่แหละคันบ่จ้างละคืนเลยได้นี่ห่วย หาจ้างวันละมื้อพี่น้องเอ้ยขาเป็ดให้กินมื้อละโตเขาว่ะ
มือละสี่โตแล้ววะ
อันนี้ก็คือหน้าพญายลอยพี่น้อง
โตทักกะปั้นนี่
มาดำมาเกี่ยวเขาซอยแม่ปุ้งแม่ม่าน จักสิแตกมื้อได้แหละซ้ำกะตานี่ถือกะตามาท้องกับกะตาน่ะซ้ำกันพี่น้องเอ้ย
ถือกระตามาเก็บเห็ดนำ
อืม จักเคี้ยวกูมูมือนี่นะ
เดี๋ยวไปทางใดล่ะ
ลูกชายนะ หืม ปินมันนี่ติ เกี่ยวเขาอยู่ไวๆอยู่
ไปทาง
สร้างให้ไปทั้งพุ่นอีกได้พี่น้องเอ้ยยังบ่หลายพี่น้องเกี่ยวเขาก็ได้มือที่สามนี่หมู่บ้านนี่เขาก็มาตอนค่ำตอนเช้าครับเมื่อจอบเขานะ
ที่สองที่สอง
อ้าวผู้เจ้าเขาเจ้าเกี่ยวมือหนึ่งเนาะกันไล่ในตีบ่ไล่ให้เขาบ่
บ่บ่แม่นเขาได้ยังบ่หลายนะคนยังบ่หลาย
คนยังบ่ไล่ <laughs> อย่าไปเด้ออย่าไปถูหญ้าถูหญ้า ซอกพี่ปีนมาพี่ที่ลูก ถูหญ้านะ
พันมาเล่าซื้อเลขแสนสองแสน
ยังนะสิบกว่าให้น้อยเดียวนี่แหละพี่น้องนี่ มื้อนี้ท้องฟ้านะบ่มีแสงแดดเด้อพี่น้องเด้อสังเกตสาวสตุนสปินให้เบิ่งฮะ ที่พี่อยู่พ้นสิห้ามหัวแล้วก็บ่จักแหละ มดแดงไฟลูกละมดแดงไฟลูกข่อยอุ้ยตายลูกกู บ่มีแดดบ่มีแดด อย่าเหยียบเด้อมดแดงไฟเด้ออยู่หั่นเด้อ ทีมเก่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวลุยสาวจืนสาวหนูว่าแล้วสาวจืนว่าบ่ม่วนก็เด้อ แล้วก็สามีเพิ่น ก็พอน้องน้ำโศก ตั้งหน้ากร้านทรายเบ้าแข ร้านพญายลอย เป็นยังไงเนาะ
เข้าขากันหลายดิมันมาเมีย
เกี่ยวข้าว ว่าจะให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ต่อไปก็ยังแต่ข้าวเขียวๆข้าวบ่ทันสุกซ้ำนั่นแหละ มันข้าวสุก ก็ยังบ่ลายปานใด โซกโซก ลูกชายน่ะม่วนอีหลีแล่น กับ อีหยังลูกอีหยัง ไปใส่ลูก ไปใส่มาซอกเอากระตบกระแตบอีแม่นี่ มาซอกทงเลยไปไปเพื่อสัน มื้อนี้นะเขาก็ได้ให้ที่สามพี่น้องสามหักสามน้อยๆสี่ตัวนี้ได้เนาะ สี่ตัวนี้
น้ำถ้าได้กินเนี่ย
โอ้ลูกชายม่วน อีหยังลูกแล่นรถอีแม่เบิ้งอยู่ลูกอีแม่เบิ้งอยู่ไปแล่นแล่น ไปแล่นอีแม่เบิ้งอยู่ลูกไป หน้าก็บ่ได้ไกลจากบ้านไปได้ดอกพี่น้องติดหน้าแคมเฮือนเฮือนแคมหน้า ตะกี้ก็เป็นทงหน้าน่ะล่ะเพิ่นมาปลูกเฮือนใส่มันก็เลยเป็นเฮือนแคมหน้าหน้าแคมเฮือนอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย
มันไปนับแล้วเท่าไหร่
สิบเอ็ดไง
สิบเอ็ดผู้
อืม เอ้าให้ตะเปาะตะแปะยังวะแม่นบอกเก้าเนาะคือจังวะไปนับมาบังหันนี่ บ่งนับบ่งไม้ก่อนเด้อ
เอาเกี่ยวเขาเนี่ย
มัน แยกย้ายไปเกี่ยวคนละไห้พี่น้องโคตรร้ายปวด
เออชอบได้ปะ
เกี่ยวทั้งนี้แน่
โอ้มีพวกแม่
ทั้งพี่
มีคนดังใช่ไหม
พอยัน
ช่องดังอะไรที่ตอกไหม ออกช่อง
เฮ้ยคนไทยบ่คนดังนี่
ยันเกี่ยวก็มือกันพี่น้อง
ก็ได้ตั้งเนี่ยเป็นนี่
เกี่ยวไก่กันหลายปวด ทั้งคุณสามทั้งพี่สองสี่ทั้งพี่หาแบ่งบ่ครึ่งแท้เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งพี่หาคนอยู่แจนะก็มี น้องน้ำโศกน่ะเป็นผู้ชม เป็นผู้เดินชมน้องโศกน้ำโศกเนาะ
นะ
ไปบุญแล้วเลี้ยงคนเขาอ่ะ
หืม ห้อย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 คือแหล่แท้
ไปตามนะ
เนี่ยไปตอนค่ำกลัวจะไปไปเบิ่ง
ว่าแต่เรื่องไปบุญผู้บ่าวน้อยนี่ อืม
คนดังเนี่ย
คนดังและดังห้องอยู่ไสมันสิบ่ดัง
ดังโด่ง
เสียงดังเลยพี่
ดังโด่งปานใด
เสียงดังสบายดีพี่น้องเกี่ยวเข่าเกี่ยว
กูเฮาก็สิสบายดี จนสิจบเลยเนาะพี่น้องเนาะจนได้สี่นาทีห้านาทีเฮาก็สิสบายดี
เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่า
ลูกชายเพิ่นเสียมเออตำอีแม่นี่
เกี่ยวเข่าไม่ได้ดีอยู่
มันบ่แดด
มันบ่แดดครึ้มบรรยากาศดี แต่นอนอยู่นอนเว้นคือสิม่วนวะ
อืม
อันแบบนี้นะ
โอเคเห็นรถพร
นอนเว้นคือสิม่วนข้าวเกี่ยวให้มันแล้วก็ไปนอนเว้นบัดนี้
นอนบ่ได้นอนเว้นแล้วนอนบ่ายแล้วบัดแล่น
ไปเล่นแล้ว
แล่นก็นอนบ่ายแล้วเลย
เข้าไปเที่ยวเว้นนะเฮา เที่ยวสวรรค์พุ่นนะเฮาบัด
เกี่ยวสวรรค์สันพระ
พุ่นแหละ
บ่าวแขก็เกี่ยวแล้วพี่น้องอยากได้เค้กปีนี้นะ เกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวนะ
ได้เค้กวันเกิด
คนพี่คนพี่คนพี่
เฮ็ดหน้าขี้ลายลาย ใส่ไอ้จ้อยจ้านะอยู่ใส่ก็ห้องแต่ไอ้จ้อยผู้เดียวนะคนเท่าไรกะ พวกลูกชายนะถือเสียม ตัดทรงผมทรงนี่แห้งดื้อกว่าเก่า
เกี่ยวให้มันมึงมึงบ่ต้องเกี่ยวมึง
ชก น้ำชกเอ้ยอะ กิ๊กจะ
ถามมันบ่เกี่ยวมึงเกี่ยว
กิ๊กจะเอ้
เกี่ยวมันเนี่ยเกี่ยวตัดมันเนี่ย
ย
เกี่ยวตัดมันเนี่ยเกี่ยวมัน
กิ๊กจะ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอาไว้ให้พ่อเกี่ยว
ยิงนะรอบ่ยิงอย่ายิงเลย
รอบ่จริงยิงเด้อปัดเถอะ
รอบ่ได้มันขาตายมากครับมิ่ง
บ่าวลุยเพิ่นว่าพี่น้องรอบ่จริงจะยิงเด้ออ้ายพี่นะ
เนี่ย
ไปใช้เด้อนะลูกอีแม่นะ ถือเสียมคนจิรออีแม่ว่ะ ยังคนรอใช้รอเด้อลูก หึ มาเกี่ยวข้าวซอยบ่
ยิงยิงหมดเลย
กดโทรศัพท์ท่านแล้วบ่ได้ดิ ไผออกตั้มบ่ อืม เขาจงโดนให้บ่แขแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแขเกี่ยวเขาอยากได้เค้กวันเกิดนะ บัดแล้วเขาสิขายข้าวซื้อเค้กให้ได้
เรื่องผู้สาวเดียวไว้ผลมาเรียบร้อย
ตัวนี้ท่านได้ซุกอยู่พี่น้อง
หน่อย
อีกประมาณเช้ามื้อจังสิได้เกี่ยวตัวนี้นะ ว่าดำนั่นล้างหมู
เอาอีกวะ
น้ำชา
เอาอีกวะ
อืม มาเกี่ยวข้าวซอยบ่ เออ
กี่คุย
จักและผัดว่า
โอ้ยได้ออกช่องได้เรา
ข้าวหนาวะ
เกี่ยวข้าวซอยพอถือเกี่ยว
ไม่เอาน้ำแข็ง
เอาให้รถแค่ไปเอาไม้โตนะ ให้ตั้ม
อ่านี่ก็
สะพุนเด้อไอ้
เอาให้ไอ้ตั้มโตไปเอาเกี่ยวไม้
คือจะได้เงินคืนเด้อบ่ ว่าบ่เถอะวะ
เสือแค่ยาวกับนุ่งอุ้ย
ได้ยังไงเงินคืนใครยัง
เงินจะชื่อยังเบิด
ไปเอาไม้เกี่ยวนะแค่ไปเอาไม้
บ่เด้อ
ไปไป
แชทกับเธอ ออกไป
ไปเอาไปเอาอยู่กกนิ้วแล้วพอปีนขึ้นไปเอาหันนะ
เป็นเงินใครยัง
ยังน้อยหนึ่งพี่น้องคือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้นะ
ยังยังคือจะเอาเงิน
สีมืดมืดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเป็นน้ำโทรศัพท์หรือเป็นน้ำท้องฟ้ามันมืดบ่มีแสงแดดเลย
ไปใช้บินนะบุญ
แสงแดดที่พี่อยู่นี่ ฝนสิตกห้ามหรอกไปจังเนาะ
ตายเลยก็คือ
จะบ้าน จะบ้าน
เสียดายเด้อค่ะ
ให้นี่
โอ้
ก็เป็นแท่ลงนี่แค่นะก็แล้ว
เดือน
แล้วอยู่ดอกคาบเศร้านี่คาบแรงเขาก็มัด
ลงไปไหน
น่าก็เลยนอนพักผ่อนวันนี้
ลงน้ำ
ก็เลย
เกี่ยวเกี่ยวป้าไปยังตัวนี้นะเสีย ทั้งแจให้นะทั้งน้ำโซกนี่
กูอยากลงเลยเจ้า แต่คือว่า
แขไปเอาเกี้ยวทำแม่ หมูมาซอยตัวผัดยืนซอยอยู่เขาสิเมื่อเมื่อได้บัดนี้นะ ง่าย
เออ ข้าเกี่ยวเขาเหรอโอ้เกี่ยวเออเลยดิ
ยืนยิ่งแควห้างอยู่
กูอยากลงคือกันนะ
อ้าวแน่
หายสุดท้ายเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ย ท้ายสุดสุดท้าย ลูกชายนี่อยากเบิ่งรถพี่น้องเอ้ยโน้ตโน้ตโน้ตอู้เบิ่งเบิ่งหันลูกยางนี่บ่ลูก ลาดต้นลงนี่บ่ลงไว้ไม่เฉยลง ไม่มาลงอย่าให้ ให้สุดท้าย ยังให้เรื่องมันบ่สุกพี่น้องนี่ โทษขออภัยเด้อเท้ากระตุนแกงไว้กันนี่ยังให้นี่บ่สุกบันไดป้าไว้เกียร์น้ำลังพี่น้องเอ้ย
รถ มันรถ
เออรถก็ยังรถลูกแม่เบิ่งก่อนนี่ ป้าดไอ้แขเขาป้าให้อีกแล้วไอ้แขนะ เป็นดอนประดอนอยู่นะไอ้แขนี่เนาะ ไม่ ไม่ ใกล้แล้วแล้ว แล้วแล้วฮะก็เมื่อได้แขเอ้ยบัดนี้มือแรงตัวกับคนผู้เดียวตัวใด
เชื่อป่ะ วันนั้นก็ไปมาสตูน
เอาว่าแล้วก็ไปใครแต่ว่าแล้วก็ไป เกี่ยวเขาแล้วก็เมื่อนอน
มีเป็นแสนแต่คนที่คอยอยากได้เป็นแฟน
แล้วกันนี้แล้วแหละ
มีแต่เจ้าคนเดียว ว่าแล้วก็เกี่ยวเขาต่อ
ตอดหัว
ก็แล้วเลยกินตุกได้
ว่าแล้วก็กินต้มไก่ซ่า
อืมเหม็นในคนบาปน้ำนะ
ตุ่มไก่ใส่หมอ โอ้ยขอตรวจขออภัยพี่น้อง
นี่แหละนุ่งส่ง
นุ่งให้ยังสูง นี่ยังให้เดียว ให้เดียว ให้ก็แล้วไปละ ไว้เติบอยู่พี่น้องเอ้ยโคตรหลาย โคตรแปดเก้าคน เสียมอยู่เห็นทางเห็นทาง เออรถก็จังรถลูกชายอยากเบิ้งรถแล้ว คลิปนี้กับจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีฟ้าว